ทนายมั่นใจบอยพัทยารอดคดีเป้รักผู้การหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน ทนายความบอยพัทยามั่นใจลูกความไม่ติดคุกหลังคณะพนักงานสอบสวนส่งสำนวนสั่งฟ้องกว่า สองหมื่น แผ่นคดีเป้รักผู้การหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน ที่สำนักงานอัยการปราบปรามทุจริตถนนรัชดาภิเษกนายวัชรินทร์ ภานุรัตน์รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนหัวหน้าชุดคณะทำงานตรวจสอบหรือกำกับการสอบสวนและคณะพนักงานสอบสวนนำตัว สามสิบสี่ ผู้ต้องหาคดีเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทเป้รักผู้การพร้อมสำนวนความเห็นสมควรสั่งฟ้อง สามสิบเอ็ด กล่องกว่า สองหมื่น แผ่นของผู้ต้องหามอบให้พนักงานอัยการสำนักงานปราบปรามทุจริตพิจารณาสั่งคดีซึ่งเดิมทีคดีนี้มีผู้ต้องหา สามสิบห้า คนแต่เนื่องจากหลบหนีไปหนึ่งคนซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสั่งฟ้องวันนี้จึงมีผู้ต้องหา สามสิบสี่ คน ด้านนายประทีปนวลเศรษฐทนายความของนายวีระนาทรัพย์หรือบอยพัทยาหนึ่งในผู้ต้องหาเปิดเผยว่าตนดูแลคดีในส่วนของนายวีระและตำรวจบางนายพยานหลักฐานวันนี้มีสองประเด็นประเด็นคือมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และพรบอุ้มหายซึ่งนายวีระถูกดำเนินคดีนี้เนื่องจากพรบอุ้มหายประชาชนทั่วไปหากทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันส่วนที่ไปเกี่ยวข้องกับตำรวจเนื่องจากพบว่านายวีระเป็นผู้ช่วยเหลือตำรวจมาโดยตลอดซึ่งวันเกิดเหตุนายวีระอยู่กับตำรวจชุดจับกุมจึงทำให้ถูกแจ้งข้อหาดังกล่าวด้วยซึ่งการต่อสู้คดีในวันนี้มองว่าพรบอุ้มหายเป็นกฎหมายใหม่ที่ขณะนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่มีความชัดเจนในการปฏิบัติมีเพียงสำนักงานอัยการที่มีความพร้อมจึงทำให้การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่มีความสับสนในข้อกฎหมายส่วนเหตุผลในการกล่าวอ้างศาลจะรับฟังหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจเนื่องจากตนมั่นใจว่านายวีระจะไม่ติดคุกส่วนวันนี้ได้เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสดมาประกันตัวนายวีระและลูกความคนอื่นๆเฉลิมชัยยิ้มร่าพอทเชิญร่วมรัฐบาลไม่กังวลคุณสมบัติรัฐมนตรีเฉลิมชัยไม่กังวลคุณสมบัติรัฐมนตรีขอรอมติที่ประชุมกรรมการบริหารสสปัดตอบเคลียร์ชวนแล้วหรือยังยี่สิบแปด สิงหาคม หกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เดินทางออกจากที่ทำการพรรคหลังหารือกับนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคและแกนนำพรรคพร้อมระบุว่าขอให้รอพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกสิบเจ็ด ส่วนกังวลหรือไม่เรื่องคุณสมบัติที่ระบุชัดเจนในใบเทียบเชิญว่าขอให้คัดบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีนายเฉลิมชัยระบุไม่กังวลอะไรเลยขอรอมติจากที่ประชุมก่อนจะย้ำว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ส่วนพรุ่งนี้จะเคาะทุกอย่างเรียบร้อยใช่หรือไม่นายเฉลิมชัยระบุว่าขึ้นอยู่กับมติที่ประชุมข้ออย่างไรก็อย่างนั้นส่วนข้อกังวลเรื่องคุณสมบัตินายเฉลิมชัยระบุว่าไม่เป็นไรไม่ใช่หน้าที่เราตรงนี้ก็ถ้ามันจบก็จบเป็นไปตามที่สามารถเป็นได้เมื่อถามย้ำว่าเช็คคุณสมบัติส่วนตัวแล้วใช่หรือไม่นายเฉลิมชัยปฏิเสธต่อบอกว่าไม่ไม่เขามีคนเช็คอยู่แล้วเมื่อถามว่าได้พูดคุยกับนายชวนหลีกภัยแล้วหรือไม่นายเฉลิมชัยปฏิเสธตอบคำถามโดยกล่าวเพียงสั้นๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับก่อนที่จะปิดประตูออกจากที่ทำการพรรคทันที